ตอนเช้าก็เข้ามาค่ายครับก็เตะเป้าแล้วก็เล่นเวทกายบริหารครับผมลูกพี่นำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นครับใช้ฟิตเนสครับผมปกติก็น่าอาทิตย์ละ3 วันครับจันทร์พุธศุกร์อะไรพวกนี้ครับเพราะว่าจะมี test ร่างกายด้วยครับ
ก็การฟิตซ้อมของก้าวหน้าก็ตั้งใจซ้อมนะครับเขาก็รู้หน้าที่ของเขามวยรุ่นนี้อายุเขาก็เยอะแล้ว เขาก็ต้องตั้งใจครับเพราะมวยก็ต้องอาศัยร่างกายครับก็ซ้อมไปปกติแล้วทวนเชิงอะไร กับมวยเข่าครับปั้มกับมวยตัวใหญ่ครับซ้อมเช้าก็ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเย็นก็ประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆครับอายุมวยเขาก็เยอะแล้วครับไม่ต้องเป็นเน้นอะไรมากขอมีกำลังมีแรงครับ
สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยเพราะว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยมันจะช่วยทำให้นักมวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องซ้อมหนักเกิน 100% จริงๆแล้วซ้อมแค่ 85-90% ซ้อมให้ตรงจุดเนี่ยก็สามารถพัฒนาร่างกายเขาได้แล้วแล้วก็สามารถยืดอายุเขาธรรมดาแล้วนักมวยไทยเขาว่ากันว่าอายุ 27 28 ก็กลายเป็นมวยแก่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยมวยไทยจริงๆถ้ามีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเต็มรูปแบบเนี่ยผมว่า 35 ก็ยังสามารถต่อยได้สบายๆอยู่เลยครับ
อาหารการกินก็เสียเขาดูแลเขาบำรุงเต็มที่อยู่แล้วครับพวกแบรนด์นมไข่เนื้อนมไข่เขาบำรุงเต็มที่อยู่แล้วครับ
การกินก็ทางค่ายก็จะดูแลครับส่วนเราก็กินตามปกติแหละครับแต่พอใกล้วันแล้วเหลือสักอาทิตย์สุดท้ายไปเนี้ยครับเราต้องเริ่มอดอาหารลงครับเพราะว่าควบคุมน้ำหนักไปด้วยครับ
เราก็มีการจัดการกินในแต่ละมื้อของนักมวย เพื่อไม่ให้มันมากเกินไปเวลาลดน้ำหนัก เวลาเขาทำน้ำหนักเนี่ยมันจะไม่ได้บีบในเรื่องของการทำน้ำหนักมากไป ก็คือเดี๋ยวก็ต้องคุมน้ำหนักแล้วเพราะว่าบางคนอย่างที่ก้าวหน้าเนี่ยครับน้ำหนักแกก็จะมากหน่อยเพราะว่าช่วงโควิดแกไม่ได้ต่อยเลย แล้วก็น้ำหนักมันขึ้นมา ก็อาจจะต้องมีการคุมน้ำหนักที่มากขึ้น ก็เลยเราก็เลยทำใบโภชนาออกมาว่าแต่ละมื้อเนี่ยเขาควรจะกินอะไรบ้าง เราจะเน้นพวกผักเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปลา อีกอันหนึ่งเราก็จะมีเวย์โปรตีนให้กินอยู่แล้ว
การที่จะเป็นนักมวยที่ดีครับคือหนึ่งเราต้องมีความขยันอดทนนะครับแล้วก็มีมุ่งมั่นหรือมีเป้าหมายว่าเราจะไปให้ถึงตรงไหนครับแต่เป็นมวยเก่งเราก็ต้องฝึกฝนอดทนสู้เป้าหมายสำคัญคือในชีวิตตอนนี้คือ อยากไปถึงยอดมวยแห่งปีครับผมก็ต้องดูสภาพร่างกายครับผมเพราะตอนนี้เราก็30ย่าง31ใช่ไหมครับก็เราต้องดูสภาพร่างกายต่อไปว่าเราจะไหวแค่ไหนก็ถ้าไม่ไหวเราก็จะไม่ฝืนร่างกายครับ
เหลักๆเลยก็จะเป็นด้านสรีรวิทยานะครับผมสรีรวิทยาก็คือการเพิ่มสมรรถภาพและหัวใจของนักมวยครับอย่างเช่นบางทีอย่างที่ผมเคยกล่าวมาแล้วว่านักมวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องซ้อมตะบี้ตะบันเกิน 100% เลยบางทีเราโฟกัสแค่ 85-90% ตรงนั้นเนี่ยให้มีคุณภาพเนี่ยแล้วก็นักมวยก็สามารถบริหารแรงได้ครบ5ยกแน่นอนครับผม
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับน้องๆทุกคนนะครับที่เอาพี่เป็นไอดอลนะครับก็คือการต่อยมวยนี่คือหนึ่งเลยนะครับการที่เราจะเข้ามาเป็นนักมวยที่ดีได้คือหนึ่งต้องมีความพยายามนะครับผม หัวใจความพยายามและความอดทนครับเพราะว่ามวยไทยมันให้ หลายๆอย่างกับเราหนึ่งการออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และที่สำคัญคือเราห่างไกลจากยาเสพติดด้วยครับผม